ตรงนั้นแหละข้างหน้าเลยอ่ะเอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด
Spike planted.
เฮ้ย
สวยเหลือสองตัว
One enemy remaining.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สวย
One enemy remaining.
โอเค
ไอ้ข้างหลัง ไอ้
เดี๋ยว
โอ้
One enemy remaining.
อุ้ย โคตรคม ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ย
Outrun me?
เฮ้ย ยัง
One enemy remaining.
เฮ้ย เหมือนเอจะเคลียร์ไปหนึ่งนะ เฮ้ย
Spike planted.
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย